ลองดูนะฮะลุ้นกัน
หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปไกลผู้คนที่วุ่นวาย หากเหนื่อยกายก็ลองพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย
สวัสดีครับเรามาแก้มือที่เรามาช้อนปลากัดมันก่อนนะฮะเรามาลองดูนะฮะว่าจะได้ปลากัดไหมนะฮะวันก่อนเราได้ตัวเมียนะบริเวณโซนนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาที่เป้าหมายเลยดีกว่าครับว่าเราจะได้ปลากัดตัวผู้ไหมนะฮะวันก่อนเราได้เป็นตัวเมียนะฮะเผื่อทีว่าเราจะได้ตัวผู้นะฮะไม่มีเลยไม่มีเลยอะเฮ้ยไม่มีเลยเป็นที่ตักยากด้วยนะต้องระวังเหล็กด้วยนี่ครับผมลองดูนะฮะลุ้นกันว่าจะมีปลากัดตัวผู้ให้เราเห็นบ้างไหมนะครับไม่มีเลยฮะไม่มีเลยครับมันคงมีอยู่ตัวเดียวตรงนั้นแหละฮะลุ้นนะครับลุ้นกันครับว่าจะได้ปลากัดตัวผู้ไหมครับไม่มีเลยครับน้ำเหม็นมากอุ้ยเชื่อผมตกแล้วครับน้ำตกแล้ว ไม่มีเลยครับ โอ้หายากมาก เรามาลุ้นกันนะว่าจะได้ไหมครับปลากัด ตัวผู้นะ มันหายากมากๆครับ ไม่มีแม้กระทั่งปลากิมอ่ะ ตรงนี้น่าจะมีนะเพราะที่มันเป็นหญ้าเป็นอะไร ไม่มีนะครับ โอ้เราได้เลยครับ ได้ปลากิมไหม ไปแล้วครับ ไม่มีแม้กระทั่ง ตัวเมียที่เราเห็นมันก่อน หายากมาก มันเป็นหินนะฮะฝั่งนี้ หวังว่าเราจะได้ ตัวผู้สักตัวหนึ่ง ไม่มีเลยครับ จริงๆ ตอนซ้อนขนาดนี้มันต้องได้แล้วครับ หายากจัด ลองดูตรงนี้อีกรอบนะฮะ เปิดที เราโชคดีมันเป็นของเรา ไม่มีนะมากินว่า 6 นาที เรายังไม่ได้ตัวผู้เลยครับ ไม่มีครับ ยอม